เต็มท้องแล้วคันทั้งตัวเลยอะ
ทำไมต่อให้ทาครีมยังไงมันก็แบบ boost เราไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย
เพื่อนๆถามบิวเยอะมากว่าแบบบิวกินอะไรบิวทานอะไรเยอะมากจริงๆบิวก็เลยพอลง story เสร็จปุ๊บเพื่อนๆก็แบบแตกอะทุกคนบิวรู้สึกว่าแบบผิวจะลื่นเว้ยแล้วตัวเนี้ยคือลื่นแบบลื่นเลยลื่นแบบไม่รู้เพื่อนๆเป็นเหมือนกันป่ะนะมันเปิดโลกบิวจริงๆเลย
สวัสดีค่ะทุกคน Bew Varaporn นะคะ เช้าแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาเล่าเรื่องกันดีกว่าคลิปนี้อยากทำแบบ real ๆ แบบว่าตื่นนอนมาแล้วก็แบบมาคุยกันเหมือนแบบเรา FaceTime คุยกับเพื่อน เฮ้ยแก ช่วงนี้แกทำอะไรอ่ะ ประมาณนั้นเลยบิวตัวเองให้ตื่นด้วยบิวเนี่ยคุยกับเพื่อนๆใน IG Story เยอะมาก Ask me one question อะไรเงี้ย blah blah มากมายบิวสังเกตนะคืออันดับหนึ่งเนี่ยคนถามเรื่องปัญหาชีวิตเยอะมาก ซึ่งก็เป็นการ challenge เราเหมือนกันนะว่าแบบเราจะตอบได้ไหมเราจะเป็นคำแนะนำที่ดีให้กับเขาได้ไหมอันดับสองมันเป็นสิ่งที่เราคาดไม่ถึงนะแบบคือบิวไม่รู้ตัวเองเลยจริงๆนะทุกคนทักหมดเลยว่าแบบพี่บิวไปทำอะไรมาหน้าใสขึ้นพี่บิวไปทำอะไรมาผอมลงพี่บิวไปทำอะไรมาทำไมแบบ bright ขึ้นอ่ะมันดูแบบ shine ขึ้นบิวก็เลยงงว่าแบบทำไมคนทักเยอะจังวะช่วงนี้บิวก็ใช้ชีวิตค่อนข้างดีเลยแบบว่านอนครบ8ชั่วโมงอย่างเงี้ยดื่มน้ำออกกำลังกายทานคอลลาเจนกินวิตามินเสริมกินน้ำผลไม้เยอะมากสกินแคร์ต่างๆก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะพยายามรวบรวมแบบนึกๆมาแล้วหยิบมาให้ทุกคนดูนะคะ
<laughs> โอเคเดี๋ยวไปเป่าผมกันนะเพื่อนๆ
โอเค ทุกคนกลับมาเจอกันแล้วนะจ๊ะตอนนี้พูดตรงๆนะตอนนี้บิวหิวข้าวมากเพราะว่าวันนี้แม่บิวอะอยู่โรงพยาบาลนะคะทุกคนแล้วก็ไม่มีเวลาที่จะแบบออกไปซื้อของกินอะไรเงี้ยมาทุกคนมาจอยกันจอยกันคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่แบบว่าทุกคนอาจจะต้องนั่งแล้วก็หาอะไรทำไปกับบิวนะคะบิวจะพูดค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แบบบิวอยากจะแชร์ให้กับทุกคนด้วยแล้วก็เรียกว่ารีวิวชีวิตช่วงนี้ด้วยมันดียังไงนะคะทุกคนหลายๆคนที่คุยกับบิวอ่ะเขาจะพูดเสมอว่าเขาไม่ค่อยมีเวลาดูแลตัวเองเขาจะพูดเสมอว่านอนไม่พอนอนดึก
นอนตี 4ตื่นเช้านู่นนี่นั่นอะไรทุกอย่างค่ะ
อันเนี้ยมันไม่ได้ผิดนะมันคือเป็นไลฟ์สไตล์ของทุกคนอะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราอยากมีผิวที่ดีอยากมีแบบหน้าใสไร้สิวหรือว่าเราอยากจะมีแบบผิวพรรณผิวตัวที่ดีหรือว่าสุขภาพที่ดีเนี่ยหนึ่งสิ่งที่ทุกคนต้องมีคือวินัยถ้าไม่มีวินัยเราเติมคำว่าบังคับข้างหน้าบังคับตัวเองให้มีวินัยแต่สำหรับบิวนะบิวจะเป็นคนที่แบบว่าจะดูแลตัวเองไม่รู้เพื่อนๆเป็นเหมือนกันป่ะนะมีวินัยเป็นช่วงๆคือถ้าแบบชีวิตเราไม่มี passion ไม่มีจุดมุ่งหมายว่าแบบเฮ้ยอีก2เดือนจะต้องทำอะไรอีก3เดือนจะต้องไปไหนอย่างเงี้ยจะรู้สึกว่าแบบ
ฉันไม่ต้องมีก็ได้ฉันไม่ต้องสวยก็ได้ฉันก็อยู่ของฉันอย่างนี้
แต่เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าแบบเช่นนะเราจะต้องไปออกงานเราจะต้องแบบว่าไปเจอคนนั้นคนนี้เยอะๆเราก็จะรู้สึกว่าแบบฉันต้องสวยฉันต้องดีแต่มันทำยังไงอะทุกคนที่เราจะเป็นอย่างนั้นได้ในทุกๆวันมันก็คือการที่เราปรับทุกอย่างให้มันเข้ากับรูทีนของเราเข้ากับชีวิตประจำวันของเราบิวเนี่ยไม่ชอบออกกำลังกายอะทุกคนไม่ชอบไปยิมเลยนะแต่บิวก็เลือกที่จะแบบจ้างเทรนเนอร์ให้มีคนที่แบบว่าบังคับเรา แล้วก็แบบให้โบไปได้เป็นเพื่อนก็จะทำให้แบบว่าเรารู้สึกอยากไปมากขึ้นอยากทำมากขึ้นฉะนั้นวันนี้สิ่งที่บิวจะมาพูดเนี่ยมันเกิดจากการที่บิวบังคับให้ตัวเองมีวินัยแล้วก็บังคับตัวเองให้ดูแลตัวเองคือปฏิเสธไม่ได้เลยทุกคนว่าตอนนี้บิวอะทำงานหนักมากแล้วก็ไม่อยากใช้ชีวิตอยู่เพื่องานร่างกายเรามันเสื่อมลงเสื่อมลงทุกวันอะทุกคนบิวไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยแบบอายุเยอะมากๆไปก่อนแล้วค่อยมาดูแลตัวเองเฮ้ยมีริ้วรอยก่อนแล้วค่อยดูแลตัวเองเราสามารถดูแลตัวเองได้ตั้งแต่วันนี้เลยวันนี้เราจะจัดหนักจัดเต็มเลยนะเรื่องการดูแลตัวเองคิดซะว่าฉันเป็นเพื่อนเธอแล้วฉันก็อยากจะมาบอกเธอละกันเกือบ2 เดือนแล้วที่บิวทำแบบนี้แล้วรู้สึกว่าแบบมีคนทักแล้วมันดีขึ้นอย่างแรกเลยคือกินน้ำเยอะขึ้นการที่เราได้ยินมาว่าต้องกินน้ำวันละ2 ลิตรนะคะต้องกินน้ำวันละ8 แก้วนะคะสำหรับบิวนะบิวทำตามคนอื่นไม่ได้บิวกินต่อเมื่อบิวอยากกินบิวทำต่อเมื่อบิวอยากทำ
บิวเคยทำหมดแล้วบิวเป็นคนสุดทุกคน
กินน้ำ2 ขวดใหญ่ๆสิ่งที่เป็นคืออะไรโอ้เข้าห้องน้ำทั้งวันแล้วคือต้องออกไปข้างนอกก็เข้าห้องน้ำทั้งวันคือมันไม่เหมาะกับเราไงคือมันฝืนตัวเองทุกคนแบบกินจนพุงป่องเลยอะจะอ้วกออกมาเป็นน้ำอะไม่ไหวว่ะก็เลยคิดว่าจิบๆเอาดีกว่าสิ่งที่ปรับขึ้นก็คือพกน้ำติดตัวไว้ตลอดเพื่อที่จะให้แบบพร้อมในการจิบตลอดเวลาต่อไปนะเราจะมาดูเรื่องของสกินแคร์ด้วยนะคะทุกคนมีใช้พวกวิตามินซีเยอะก็คืออันนี้บิวเคยรีวิวไปแล้วนะคะในคลิปแต่งหน้าแบรนด์เขาให้มานะคะทุกคนเป็นของ Number 7 ใช้ตัวนี้ก็รู้สึกว่าผิวกระจ่างใสคือบิวอะใช้แบบวิตามินซีเยอะมากช่วงนี้แบบว่าเนี่ยอันนี้ก็คือแบบส่วนผสมของวิตามินซีเป็นหลักอะไรเงี้ยทุกคนก็ไปหาซื้อได้อันนี้น่าจะประมาณ700 750ประมาณนี้นะคะไปดูในคลิปของบิวที่บิวรีวิวได้บิวรู้สึกว่าถ้าใครแบบเน้นผิวกระจ่างใสหรือว่าแบบมีรอยด่างดำที่ผิวเงี้ยก็ควรใช้วิตามินซีนะอย่างเวลาเรามีรอยอะไรเงี้ยเราก็ทาแต่ว่าอันนี้เพิ่งมีเมื่อคืนนะเพราะว่าเหมือนจะเป็นประจำเดือนแล้วเลยก็ทาทาทาแล้วกดสิวว่าบิวก็จะทานวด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 ไปอย่างนี้นะคะทุกคนโอเคเนื้อเซรั่มก็แบบโอเคเลยซึมง่ายก็เลยชอบพวกเป็นแบบว่า emulsion นะคะทุกคนของเนี่ย The History of Food ตัวนี้ก็คือดีมากอันนี้ราคาประมาณ 2,600 นะเนื้อเขาจะเป็นอย่างนี้ ตัวเนี้ยบิวบอกเลยว่าถ้าใครอยากให้ผิว bright กระจ่างใสแบบบิวใช้ประมาณ 3 คืนอะแล้วติดเลยแบบชอบมากเลยตัวเนี้ยเพื่อนๆก็ซื้อได้ที่ช็อปนะคะที่พารากอนก็มีอันเนี้ยแบรนด์เขาก็ให้มาอีกเหมือนกันคือรู้สึกโชคดีที่แบบว่าได้แต่ของอะไรที่มันเหมาะกับเรามาตลอดเลยอะช่วงเนี้ยชอบของเยอะนะแต่ว่าก็เป็นคนที่เปิดใจรับอะไรยากเหมือนกันถ้ารู้สึกว่าอะไรที่ใช้ดีอยู่แล้วก็จะใช้ใช้ใช้อย่างนั้นซ้ำๆๆๆอะไม่เปลี่ยนพอมันมีอะไรใหม่ๆก็อยากจะลองบ้างอะไรเงี้ยอย่างตัวนี้เนี่ยก็คือใช้ก่อนแต่งหน้าใช้ก่อนนอนก็ได้อันเนี้ยก็คือใช้ดีมากส่วนตัวนี้ก็ของ Dior Capture Total นะคะตัวนี้เป็นแบบโลชั่นเซรั่มนะคะเอาง่ายๆนะ2ตัวนี้ก็คือจะใช้หลังล้างหน้าบิวว่า trick ในการที่ทำให้ผิวใสอ่ะคือล้างหน้าเสร็จเราใช้โลชั่นหรือว่าเซรั่มที่มันเหมาะกับเราเลยอ่ะมันจะทำให้ผิวเราแบบมันซึมเข้าไปสู่ผิวชั้นลึกแล้วมันก็จะรู้สึกแบบได้เต็มที่อ่ะมันฟูอ่ะเวลาเราล้างหน้าแล้วแบบดูหมดแล้วมันเปิดอย่างเงี้ยแล้วมันเข้าไปเรารู้สึกอย่างนั้นได้เลยบิวเคยพูดกับทุกคนในหลายๆคลิปว่าบิวเป็นคนที่แบบไม่ทานวิตามินเลยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะบิวอ่ะกินยาเม็ดไม่ได้มันมีความคาวอ่ะเป็นคนที่กินยากมากอ่ะแต่จุดที่ทำให้บิวอ่ะมาทานวิตามินคอลลาเจนต่างๆมันเป็นวันที่บิวทำงานหนักมากช่วงที่บิวทำเค้กกล้วยหอมเนี่ยทุกคนกินข้าวกินหวานอ่ะคือมันเป็นช่วงที่รู้สึกว่าแบบ
ทำไมต่อให้ทาครีมยังไงมันก็แบบบูทเราไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย
จุดเริ่มต้นที่อยากจะมารีวิวในวันนี้เนี่ยต้องบอกทุกคนว่า
ก็คือโดนทักในแบบ DM บ้างแหละ หรือว่าใน Instagram ต่างๆ IG Story Ask Me One Question ต่างๆ นั่นแหละ แล้วทีเนี้ยเพื่อนๆถามบิวเยอะมากว่าแบบบิวกินอะไรบิวทานอะไรเยอะมากจริงๆบิวก็เลยพิมพ์ไปในIG Story ว่าเอ้ยเดี๋ยวบิวแบบทำคลิปให้ละกันนะ เพราะว่ามันเยอะมากจริงๆบิวตอบไม่ไหวทุกคนกลัวทุกคนน้อยใจ แล้วบิวก็เลยแบบกินคอลลาเจนก็เลยถ่ายอันเนี้ยลง story พอลง story เสร็จปุ๊บเพื่อนๆก็แบบแตกอะทุกคนคือคนเคยเขาดีเขาว่า DM แตกปะบิวมันเปิดโลกบิวจริงๆเลยเพราะว่าปกติบิวเป็นคนที่แบบว่าคิดว่าการกินอาหารมันก็เพียงพอแล้วเพราะบิวกินมังไงบิวกินผักบิวกินปลาอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วบวกกับออกกำลังกายเทรนเนอร์ก็บอกว่าบิวต้องกินโปรตีนให้ถึงนะบิวต้องกินแบบวิตามินเสริมนะหรือว่าอะไรเงี้ยมันทำให้บิวรู้สึกว่าแบบเฮ้ยจริงๆการกินคอลลาเจนไปเป็นเรื่องปกติว่ะเรียกว่าไม่เชื่อเลยดีกว่าแบบไม่คิดว่ามันจะดีอ่ะอันเนี้ยแบรนด์ส่งมาให้นะต้องบอกก่อนนะว่าอันเนี้ยแบรนด์ส่งมาให้ไม่ได้ซื้อเองนะคะ Positive นะคะทุกคน Positive น่าจะถูกแหละเป็นแบบคอลลาเจนตอนแรกอะเรื่องแบบส่วนผสมต่างๆอะยังไม่ค่อยสนใจบิวคนทานวิตามินแบบเม็ดไม่ได้เลยบิวเคยกินวิตามินซีเม็ดใหญ่เท่านั้นทุกคนแล้วมันจุกอยู่ตรงเนี้ยแล้วบิวสิ่งที่บิวทำคืออะไรป่ะให้เพื่อนทุบจนกระดูกตรงนี้จะหักเพราะว่ามันค้างอยู่ตลอดเลยเป็นคนที่กินยาไม่ได้ต่อให้กินน้ำเยอะๆก็กินไม่ได้ที่ตกลงปรงใจกับน้องคนนี้ก็คือว่าเดี๋ยวเอาเม็ดให้ดูนะบิวขอพูดก่อนในฐานะที่บิวเป็นคนที่ไม่ชอบทานอะไรที่เป็นเม็ดๆเนี่ยคือที่ทานเลยนะเม็ดเล็กมากเนี่ยเม็ดเล็กเท่านี้เลยแล้วก็แบบไม่คาวเพราะปกติเราเวลากินคอลลาเจนมันจะมีความคาวนะทุกคนก็คือแบบไม่มีกลิ่นเลยกินง่ายอะไรเงี้ยก็เลยได้ลองอ๋ออันนี้เขากินวันละ3เม็ดก่อนนอนเท่านั้นนะถ้าช่วงที่บิว boost เนี่ยบิวก็จะแบบ
แอบแอบกินนะคะเม็ดหนึ่งตอนเช้า
คือมีคอลลาเจนเปปไทด์ marine collagen hydrolyzed แล้วก็วิตามินซีวิตามิน B2 บิวทานเพราะว่ามีวิตามินที่บิวอยากได้ค่อนข้างครบไม่ว่าจะเป็นสกินแคร์ต่างๆหรือว่าอาหารเสริมต่างๆเนี่ยร่างกายบิวเป็นคนที่ดูดซับอะไรเร็วมากหน้าตัวหรือว่าไม่ว่าจะเป็นโบท็อกบิวฉีดโบท็อกนะทุกคนหน้าบิวจะวีเร็วมากยังไม่เคยเล่าให้ทุกคนฟังว่าบิวเคยไปให้วิตามินนะทุกคนเคยให้วิตามินปะวิตามินผ่านสายน้ำเกลือเลยร่างกายบิวแบบตอบสนองทุกอย่างไวมากจริงๆสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรวะทุกคนพอมันเข้าไปในเส้นปุ๊บอะบิวหายใจไม่ออกเว้ยอยู่ดีๆเป็นอะไรก็ไม่รู้ว่าแบบ อย่างเงี้ยมันอยู่อย่างเงี้ยแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรป่ะทุกคนมันเหมือนคนที่เป็นลมพิษอะเหมือนยุงกัดเยอะๆๆเต็มท้องแล้วคันทั้งตัวเลยเขาก็แบบตกใจมากว่าแบบเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าสิ่งที่ทางคลินิกเขาก็บอกว่าจริงๆไม่เคยมีใครเป็นนะมีบิวอะที่เป็นเหมือนดาบสองคมอะดีคือดีเลยถ้าไม่ดีคือไม่ดีเลยเสร็จปุ๊บความบวมไม่ทันหายเดือนหน้าเอาใหม่เฮ้ยหรือวันนั้นเราไม่ได้กินข้าวอะเลยไปลองใหม่พอไปลองใหม่ปุ๊บเป็นเหมือนเดิมเป๊ะคือมันจะมีความรู้สึกว่าแบบเหมือนมีใครมาทับท้องเราแล้วหายใจไม่ออกแบบแพ้แหละมั้งเพราะว่าผื่นก็เต็มตัวมันเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่บิวต้องทานคอลลาเจนนะทุกคนบิวต้องทานแบบอาหารเสริมเพราะว่าบิวแบบไปทำอะไรอย่างนั้นไม่ได้บิวก็คุยกับเขาค่อนข้างเยอะว่าแบบว่าเอ้ยมันช่วยอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเพราะว่าบิวเป็นคนแบบรู้ตัวเองอะว่าบิวไวมากพอบิวทานดีบิวก็เลยอยากรีวิวให้เขาเลยแบบ real ๆเลยนะผลคืออะไรป่ะบิวทานไปวันแรกทุกคนผิวบิวลื่นเลยอะแบบมันรู้สึกว่าแบบเฮ้ย ลื่นว่ะบิวอยากจะบอกทุกคนด้วยนะแล้วก็สำหรับบิวเองด้วยนะอะไรก็แล้วแต่ที่บิวทานแล้วไม่เห็นผลภายใน7วันบิวจะไม่ทานต่อเพราะบิวรู้สึกว่า เฮ้ยถ้า7วันแล้วแบบมันไม่มีเอฟเฟกต์อะไรต่อร่างกายเราเลยอะเราจะกินต่อทำไมอะไรเงี้ยกับอีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่ามันเหมาะกับตัวเองก็คือว่าคอลลาเจนเนี่ยมันช่วยในเรื่องของข้อเข่าด้วยนะทุกคนแม่บิวก็กินคอลลาเจนนะบ้านบิวอะเป็นกรรมพันธุ์ไว้ทุกคนข้อเข่ามันจะแบบกกเกกกกเกกกกเกกอะบิวเห็นแม่บิวกินด้วยแหละเขาบอกว่าถ้าเขาไม่กินอะเขาจะปวดเข่าอะไรเงี้ยบิวก็เลยกลัวไงเพราะว่าพ่อบิวก็เป็นแม่บิวก็เป็นโบก็เป็นก็เลยรู้สึกว่าจำเป็นบิวถ่ายรูปอันเนี้ยลงใน IG Story เดี๋ยวขึ้นให้ดูโอ้โหแบบคนทักกูเยอะมากบิวเลยรู้สึกแบบเฮ้ยคนประเทศนี้เขากินคอลลาเจนกันเนอะไม่รู้มาก่อนเลยจากใจคนที่แบบว่าไม่เคยแบบเปิดรับอาหารเสริมเลยแบบพี่บิวซื้อที่ไหนคะพี่บอกหน่อยค่ะซื้อที่ไหนซื้อที่ไหนซื้อที่ไหนคือบิวไปถามเขามาแล้วว่าจริงๆอ่ะมีขายที่วัตสันนะคะทุกคนแต่ว่าจริงๆอ่ะของหมดตลอดก็เพิ่งไปรู้มาอีกว่าเขาขายดีมากเพราะว่าบิวได้มาไงบิวไม่รู้ไงให้เพื่อนๆไป search เอานะเนี่ยบิวลอง search ให้คือซื้อที่ Shopee Lazada ได้นะทุกคนใครที่อยากได้ของไวๆอะไรเงี้ยก็คือสั่งแล้วก็ส่งมาที่บ้านได้เลยมี45เม็ดกินได้15วันประมาณนี้นี่นะคะที่พี่เอมมี่เป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยเพื่อผิวและข้อต่อที่ดี เฮ้ยชอบสโลแกนอ่ะเนี่ยเห็นไหมแบบเป็นคอลลาเจนนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับทุกคนแล้วก็มีคอลลาเจนเปปไทด์บริสุทธิ์ 100% จากปลาทะเลน้ำลึกอ๋อกับจะบอกว่าตัวเนี่ย Marine Collagen Hydrolyzed เนี่ยเขาเป็นสารสกัดจากปลาแซลมอนนะทุกคนแล้วบิว love ปลาแซลมอนมากคืออันเนี้ยบิวอ่านจากใบที่เขาให้มานะก่อนที่บิวจะกินบิวต้องให้เขาส่งข้อมูลมาก่อนบิวจะได้แบบศึกษาอะไรแบบนึงว่าproduct เหมือนเราต้องเรียนรู้ product เขาก่อนที่เราจะกินเข้าไปในร่างกายแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะทุกคนบิวจะได้ทานเนื้อสัตว์น้อยลงด้วยแต่บิวจะบอกนิดนึงนะว่าวันไหนที่ทุกคนทานมังสวิรัตินะแบบเคร่งๆนะอันนี้ทานไม่ได้นะคะเพราะว่ามีส่วนผสมจากปลานะคะบิวก็จะไม่ได้ทานวันที่บิวกินมังสวิรัตินะจ๊ะอันนี้
ไม่มังนะจ๊ะอันนี้เป็นปลานะจ๊ะ
แล้วก็ไม่กินเยลลี่ไม่กินเจลาตินอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็จะมีเยลลี่ที่แบบเป็นวีแกนแล้วด้วยก็เลือกกินแบบวีแกนเอาอะไรเงี้ยสารภาพบาปแหละว่าแบบกลืนน้ำลายตัวเองว่าตอนแรกก็แบบฉันไม่กินคอลลาเจนฉันไม่กินอาหารเสริมใดๆแต่ว่าตอนนี้บิวรู้สึกว่าช่วยจริงว่ะ <laughs> แบบดีจริงอะไรเงี้ยแล้วก็ใครที่แบบอยากจะทานอะไรตามหรือจะใช้อะไรตามบิวนะก็อยากให้ศึกษาด้วยตัวเองนะบิวก็ทำหน้าที่ของบิวได้ในระดับหนึ่งโอเคถ้าถามถึงแบบผลลัพธ์หลังจากที่ทานนะแล้วก็หลังจากที่แบบใช้ชีวิตแบบนี้นะบิวรู้สึกว่าแบบผิวจะลื่นเว้ยแล้วตัวเนี้ยคือลื่นแบบลื่นเลยลื่นแบบลื่นเลยแล้วผิวนุ่มขึ้นแล้วก็ผิว bright ขึ้นผิว glow ขึ้นอีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกเลยคือบิวได้ทานน้ำบ่อยขึ้นบิวรู้สึกว่าแบบแต่งหน้าน้อยขึ้นด้วยพอผิวมันดีปุ๊บแล้วก็
ใช้แค่คอนซีลเลอร์ใช้แค่ blush on อะไรเงี้ย
หลังๆอะ cushion คือออกงานแล้วนะจริงๆอยากแอบบอกน้องๆทุกคนเลยอยากให้แบบดูแลตัวเองตั้งแต่เด็กๆอะเนาะคือบิวเข้าใจนะเพราะว่าก็ร่างกายดีอยู่แล้วไม่ต้องดูแลตัวเองแต่จะบอกอะไรให้นะว่าถ้าร่างกายมันดีอยู่แล้วมันยิ่งต้องดูแลตัวเองทุกคนเพราะว่ามันจะได้ดีๆยิ่งขึ้นไปมันจะได้รักษาให้มันคงไว้บิวก็คือตระหนักแล้วตอนนี้บิวก็ค่อนข้างมีอายุแล้วนะทุกคนก็ต้องดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้แล้วก็อยากจะฝากข้อคิดให้กับทุกคนนิดนึงนะอันนี้คือเวลาที่บิวจะรีวิวหรือว่าบิวจะมาพูดอะไรเงี้ยบิวก็จะค่อนข้างแบบอิงจากชีวิตบิวจริงๆบิวจะบอกทุกคนว่าอยากให้ทุกคนแบ่งเวลาให้กับตัวเองทุกคนมีเวลาเท่ากัน24ชั่วโมงจะแบ่งเวลาให้กับอะไร มากกว่าเราจะชอบอ้างว่าแบบไม่มีเวลาออกกำลังกายเลยว่ะไม่มีเวลาไปเที่ยวเลยว่ะไม่มีเวลาแบบทาครีมไม่มีเวลาแบบอะไร something ไม่ทำไมเราถึงไม่ให้เวลาสิ่งดีๆที่เราคิดว่ามันดีบิวก็เป็นห่วงทุกคนนะเพราะว่าอย่างแบบทุกคนก็ทักมาหาบิวเยอะเนาะว่าพี่บิวคะช่วงนี้หนูแบบเครียดมากเลย
ช่วงนี้หนูโทรมมากเลยช่วงนี้หนู
มีปัญหาชีวิตมากเลยคือบิวได้รับรู้เลยนะการที่บิวทำ Ask Me One Question ทำให้บิวได้รู้แบบโอ้โหทุกคนมีปัญหาชีวิตจริงๆอย่างคนที่เรามองว่าแบบเขาไม่น่าจะมีเลยเลยเฮ้ยคนนี้เขาดูมีความสุขเนาะเขามีปัญหาชีวิตเยอะมากเลยนะ Amazing อยู่นะบิวไม่ได้เป็นคนที่โลกสวยนะทุกคนแต่บิวคิดว่าบางทีเรามองแค่ว่าเขามีความสุขไงแต่บิวไม่ได้มองเข้าไปลึกถึงจิตใจหรือไม่ได้ไปนั่งคุยกับเขาพอได้ถามตอบกับทุกคนเราทำให้รู้ว่าแบบโอ้โหมันทำให้เราได้เปิดโลกอะไรหลายๆอย่างแล้วทำให้รู้สึกว่าสิ่งต่างๆเงี้ยทั้งความเครียดทั้งเรื่องความรักทั้งเรื่องอะไรเงี้ยมันก็คือส่งผลกับชีวิตเราหมดนั่นแหละนอกจากทุกๆอย่างที่รีวิวในวันนี้แล้วเนี่ยก็คือความคิดบวกความคิดที่จะมองโลกนี้ให้มันสวยงามยังไงอยากให้ทุกคนยิ้มเยอะๆนะคะยิ้มยิ้มให้กับตัวเองยิ้มค่ะ ช่วงนี้ลืมบอกว่าอัปเดตทุกคนอีกอย่างหนึ่งก็คือออกกำลังกายเยอะขึ้นก็คืออาทิตย์ละ3ครั้งแล้วก็จ้างเทรนเนอร์ก็คือนอกจากคอลลาเจนแล้วก็รู้สึก Amazing ว่าแบบการมีเทรนเนอร์นี่ดีว่ะ <laughs> คอลลาเจนอย่างเงี้ยแบบอุ๊ยคนกินคอลลาเจนกันด้วยเหรอแล้วก็มองคนนั้นแล้วก็ไปถามคนนั้นกินปะกินปะกินปะเฮ้ยทุกคนกินคอลลาเจนเหมือนออกกำลังกายเทรนเนอร์ไม่จำเป็นแต่ก่อนไม่จำเป็นพอตอนนี้ก็คือแบบสายตามองทุกคนในฟิตเนสมีเทรนเนอร์ว่ะบางอย่างในชีวิตมันก็สอนเราอะเนาะดีนะคะทุกคนแล้วบิวก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยคงจะให้อะไรกับทุกคนได้ไม่มากก็น้อยนะคะอันนี้บิวตั้งใจทำคลิปนี้มากจริงๆเพราะว่าบิวอยากจะมาแชร์
เจ๊ครีมเข้าตา
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวบิวต้องขอตัวไปหาแม่ก่อนแล้วนะคะเพราะว่าบิวจะไปอัดรายการเช้านี้ที่โรงพยาบาล ทุกคนตอนนี้บิวกำลังออกจากบ้านไปเยี่ยมแม่นะคะทุกคนก็คือแต่งหน้าแล้วเห็นปะเห็นผิว บิวใกล้ๆบ้านทุกคนมันแบบ นี่บิวใช้แค่ cushion นะทุกคนแล้วแบบผิวมันวาวมัน glow มากไม่ได้ใช้ไฮไลท์เลยนะเนี่ย แล้วจะบอกว่าอีกอย่างหนึ่งคือลืมรีวิวไปว่าช่วงนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่า กินน้ำผลไม้เยอะนะคะทุกคนบิวกินน้ำมังคุด กินน้ำมังคุดด้วยนะคะทุกคน อันนี้ก็กินเป็นระยะเวลานานมากๆเหมือนกันนะ ประมาณ 3-4 เดือนแล้วทุกคนดูผิวดิ อันนี้บิวถ่ายกล้องมือถือนะเพราะว่าเพื่อให้ทุกคนได้ดูแบบกล้องจริงๆอะแบบ no filter มันเป็นยังไง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออันเนี้ยรู้สึกว่ากินแล้วแบบล้างลำไส้ดีอะแบบโบต้องกินนะเนี่ยลำไส้โบมีแต่ของแบบมันกินแต่อะไรอะเผ็ดๆอะหม่าล่าอะไรอย่างเงี้ยกินแต่ปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ใช่ว่าไม่ดีนะทุกคนแต่ว่าถ้ากินบ่อยๆกินทุกวันอะมันไม่น่าจะ work นะเจ๊คิดอะมันเป็นอาหารหมักดองอะเข้าใจใช่ปะ ทน นั่นแหละคือบทสรุปของเรื่องนี้ค่ะ ไปแล้วค่ะทุกคน บาย